สวัสดีค่ะทาง FC ทุกท่านทุกคนค่ะ โอ้ยดีใจเด้ท่านผู้ชมก็ยังรอคอย ถ้าเลขหลานสาวเมืองนอกอยู่เนาะค่ะเนาะ เลขหลานสาวเมืองนอกเกลำไยก็จะบ่ให้พลาดดอกค่ะ ตัวเลขหลานสาวก็จะตามแนวทางให้ท่านผู้ชมอยู่ค่ะ แต่ช่วงหลานก็สิบ่ทันว่างเนาะค่ะเนาะบางเทื่อหลานก็เฮ็ดงานบ่ว่าง เฮาก็มีแนวทางจากของหม่องอื่นก็เบิ่งเปรียบเทียบกันไปเนาะค่ะเนาะมักแนวทางของ ปู่บ่ของหลานเมืองนอกหลานสาวหลานชายหรือ สำนักอื่นๆก็มีให้ท่านผู้ชมเบิ่ง แต่บางช่วงกะเกลำไยก็บ่ได้ลงต่อเนื่องเนาะค่ะเนาะบางเทื่อ เกลำไยก็ติดงาน แหน่บางเทื่อก็เคลียร์งานประกันค่ะ เคลียร์งานประกันแหน่งานประกันลูกค้าก็หลายคือกันค่ะ ดูแลลูกค้ามาเป็นพันพุ่นล่ะค่ะงานประกัน ตัวแทนก็ทำงานตัวแทนมาเป็น10 ปีละค่ะ10 ปี20 ปีละค่ะ เป็นตัวแทนของบริษัท แนวทางตัวเลขมีมากก็ให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งไปนำกันเนาะค่ะเนาะ แต่เกลำไยจะเอาแนวทางของ ปู่ขุน ให้ท่านผู้ชมเบิ่งไปนำกันก่อนเด้อค่ะเด้อคลิปนี้ก็เบิ่งของปู่ขุน ของปู่ขุนก็เข้าอยู่ค่ะของปู่ขุนก็บ่แม่น บ่เข้าค่ะก็มีเข้า งวดก่อนก็เข้า69ตรงๆล่ะค่ะเกลำไยได้ปล่อยอยู่ งวดที่แล้ววังหันก็ เอาสุดใดเนาะบาดนี้เกลำไยก็ลืมเนาะบางเทื่อก็ไปงานกฐิน เฮ็ดงานหลายอย่างก็หลายสำนักอยู่ค่ะ ได้เอาลงท่านผู้ชมก็สิได้เบิ่งนำกันอยู่เนาะค่ะเนาะ คลิปของเกลำไยได้ลงตัวเลข บางเทื่อก็ลงไปแล้วก็ลืมก็มีตัวเลข หลายสำนักหลายเจ้าหลายหม่อง มักท่านใดชอบสำนักใดก็ลองเบิ่งเด้อค่ะเด้อตัวเลขแนวทางก็มีหลายหม่อง ก็มีเข้าหลายหม่องอยู่ค่ะ ปู่กูแก้วยายถม ศาลปู่ตาหรือแม่ใบ ที่เกลำไยเอาแนวทางลงกะหลายหม่องอยู่ค่ะยังบ่ได้ไปตามตัวเลขค่ะ ของศาลปู่ตาก็มีหลายหม่องแต่คลิปนี้เฮาไปเบิ่งเลข ปู่ขุนก่อนเนาะค่ะเนาะแนวทางปู่ขุน ปู่ขุนก็ให้แนวทางส่งตัวเลขมาให้ค่ะ คลิปนี้เกลำไยบ่ได้ออกไปหาปู่ขุนค่ายากเคลียร์งานอยู่ค่ะ ค่ายากเคลียร์งานอยู่ในเมืองอยู่อีก เมื่อใดออกไปก็สิได้ไปหาเลาอยู่ปู่ขุนช่วงนี้บ่ได้ไปหาเลาก็ขอตัวเลขเลามาลงให้ก่อนล่ะค่ะ ท่านผู้ชมก็สิได้เบิ่งเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะเลขปู่ขุนนี่ก็ เข้าคักอยู่ค่ะ ทางบ้านก็ได้นำปู่ขุนหลายอยู่ค่ะ แนวทางของปู่ขุนกะ เขาไปเบิ่งตัวเลขนำกันได้เนาะค่ะเนาะบัดนี้เจลำไยสิได้เอาตัวเลขให้ท่านผู้ชมเบิ่งล่ะค่ะ เจลำไยขอเขียนตัวเลขให้เบิ่งจักคราว เราส่งมาทางโทรศัพท์ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเกลำไยจะเขียนตัวเลขแนวทางของปู่ขุนให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งไปนำกันค่ะ งวดนี้เกลำไยบ่ได้ออกไปหาปู่ขุน แต่ปู่ขุนก็ส่งตัวเลขมาให้อยู่ค่ะ ส่งตัวเลขแนวทางมาให้ คือ เจลำไยก็ยังยุ่งกับเคลียร์งานประกันอยู่ในเมืองอยู่ค่ะ บ่ได้ออกไปบ้าน หาปู่ขุน ปู่ขุนส่งตัวเลขมาให้ก็จะจดตัวเลขให้ท่านผู้ชมเบิ่งไปนำกันเนาะค่ะเนาะ กะ เลขปู่ให้มาอยู่นี่กะ สิมีอยู่ ลมพัด เลขปู่ให้มาอยู่นี่มีอยู่ 17 03 70สิมี 80 40 60แล้วก็ 09ตัวเลขปู่ให้มาชุดนี้ ตัวเลขปู่ให้มาชุดนี้ก็บ่หลายโตค่ะบ่หลายคู่1 พย กะเขาได้ทั้งบนทั้งล่างล่ะค่ะเนี่ยปู่ให้มา ก็ถือว่าเป็นทั้งชุดบนชุดล่าง ปู่ยังบ่คันได้แยก ตัวเด่นปู่ให้มาสองกลม มีวิ่ง วิ่ง วิ่งนี่ก็ ปู่บ่ได้บอกว่าวิ่งบนวิ่งล่างเนาะบอกว่าแต่วิ่ง0กับ3เลขวิ่งปู่ วิ่งตัวเด่นก็คือวิ่ง0ปู่ให้มา อันนี้ชุดนี้จะเป็นปู่ขุน ปู่ขุนให้ตัวเลขแนวทางมา ตัวเลขแนวทางปู่ขุนกะบ่หลายคู่ค่ะ ท่านผู้ชมก็ลองเบิ่งไปนำกันค่ะ ชุดของปู่ขุนประจำงวดวันที่1พฤศจิกา1พฤศจิกา ทับไปก่อนล่มจะพัด งวดประจำวันที่1พฤศจิกาก็มี17 03 70 80 40 60 09ค่ะ ตัวเลขของปู่ขุนมีอยู่6 7คู่เนาะค่ะเนาะ6 7หาง วิ่ง0กับ3ค่ะวิ่ง0กับ3วิ่ง0กับ3นี่ก็ตัวเด่นก็เป็น0ค่ะ ตัวเด่นเนี่ยปู่ว่าวิ่ง0แนวทางของปู่ ปู่ขุนให้แนวทางมาท่านผู้ชมมักกะตามบ่มักกะผ่านค่ะ แนวทางตัวเลขกะเบิ่งไว้พิจารณาเนาะค่ะเนาะเกลำไยกะบอกต่อเป็นแค่สื่อแนวทางให้ท่านผู้ชม ได้พิจารณาไว้ ตามกำลังค่ะ มักกะตามบ่มักกะผ่านตัวเลขแนวทางก็มีความเสี่ยงเนาะค่ะเนาะ บ่รู้ว่ามันจะออกตัวใดไปตัวใดค่ะเบิ่งไว้คำนวณไว้หลายสำนักล่ะค่ะ แนวทางตัวเลขเกลำไยก็บอกต่อให้ท่านผู้ชมตามแนวทาง ผู้มักผู้บ่มักก็ผ่านเด้อค่ะเด้อแนวทางก็มี คลิปนี้บ่มีหยังหลายเกลำไยก็จะขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้เด้อค่ะเด้อ ให้ท่านผู้ชมทุกผู้ทุกคนก็โชคๆหมานๆนำกันไปค่ะ ตามแนวทางก็มีส่ำนี้ล่ะค่ะบ่มีหยังหลายเนาะ แนวทางตัวเลขของปู่ขุนก็ลองพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อคลิปนี้ก็สิจบไปเพียงแค่นี้ล่ะค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ